เอาละมาต่อกันกับ Challenge Mode ประจำวันที่ หนึ่ง เดือน แปด สองห้าหกห้า ค่ะ เริ่มต้นเดือนกันใหม่นะคะ ตอนนี้เราได้เล่นเป็น Zombie Immorticia ค่ะ skill แรกสร้าง random ซอมบี้ที่มีมูลค่าสมอง สอง สมองหรือต่ำกว่า skill ที่ สอง นะคะทำลาย plant ที่ถูก damage ไปแล้ว แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ ต่อไป skill ที่ สาม Assist Lane นะคะ plant ที่อยู่ ground lane damage ลบหนึ่งและลบหนึ่ง สุดท้ายนะคะ สร้าง Zombat หนึ่งตัวค่ะ สร้างค้างคาวหนึ่งตัวที่มี damage สอง damage แล้วก็เลือดหนึ่งค่ะ สามารถเล่นในน้ำได้ และเมื่อ Zombat เนี่ยทำร้าย plant ได้ Zombat ก็จะจั่วการ์ดค่ะ เอาละวันนี้เราจะมีตัวนี้อยู่ในมือด้วยนะคะ ตัวนี้ Kitchen Sink Zombie นะคะ ตัวนี้เนี่ย skill ประจำตัวเนี่ยเยอะมากเลย มีทั้ง Bull's Eye Frenzy Armor Overshoot Anti Hero ค่ะ อ่ะ มาเรียนรู้ทีละอันกัน Bull's Eye ก็คือเวลายิงเข้า Plant Hero นะคะ Plant Hero meter จะไม่ขึ้นค่ะ Frenzy ก็คือเมื่อเราฆ่าเอ่อ plant ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถยิงได้อีกรอบหนึ่งเข้าไปที่ Plant Hero ค่ะ Armor ก็คือเกราะหนึ่งค่ะ เกราะหนึ่งคือถ้า plant damage หนึ่งจะยิงไม่เข้านะคะ plant damage สองยิงเข้าหนึ่ง damage สามยิงเข้าสอง damage สี่ยิงเข้าสามนะคะ ส่วน Overshoot นะคะ ก่อนการเล่นเนี่ยจะมีการทำร้าย Plant Hero ก่อนสอง damage ค่ะ และ skill สุดท้าย Anti Hero สาม นะคะ ก็คือเมื่อไม่มี plant อยู่ในเลนนี้นะคะ ตัวนี้จะ damage บวกสามทันที ดังนั้นตัวนี้นะคะ skill หลายอย่างมากเลยทุกคน เอาละวันนี้นะคะ เราจะได้เจอกับใคร Wall Knight นะคะ versus Immorticia ค่ะ เริ่มต้นเลือด ยี่สิบ ทั้งสองฝ่าย ใครเลือดหมดก่อนแพ้ค่ะ อ่ะ ตัวนี้เขาให้มาใช่ไหมงั้นก็เล่นตัวนี้ไป อ่ะมา เริ่มเล่น High Lane ก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเล่น High Lane เนี่ยจะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ ทางนู้นเอา Wall Knight มากัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะทำอะไรไม่ได้ค่ะ สร้างสมบัติไหม สร้างสมบัติไหมอ่ะ สร้างไปในน้ำค่ะ ปึ๊บ โอเค อย่างน้อยก็สร้างสอง damage นะคะ ใส่กับ Wall Knight มา อ่ะ ยังไง ทางนู้นจะจัดการยังไง ทางนู้นเล่นตัวนี้มานะคะ Hibernating Berry นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเจ็บนะคะ damage จะบวกสี่ แล้วก็เราตีไปครั้งแรกมันไม่ตาย damage ก็จะบวกสี่ ตีไปครั้งที่สองอีกสามมันก็ไม่ตาย damage มันกลายเป็นแปดเลยนะทุกคน อ่ะมา สาม โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราจะจัดการตัวนี้แหละ โดยการใช้ bonus attack ดีไหม หรือว่าเล่นตัวไหนดี เอาตัวนี้ก่อน ฆ่ามันไป โอเค ไป จัดการมัน ปั๊บ เอาละต่อไป เวลห้าเหรอ เออ อ่ะ เล่นตรงนี้ละกัน แล้วก็เอาอันนี้ไปใส่ตอดตอดก่อน ว่าจะใส่กับค้างคาว ตัวนี้นะคะที่เล่นลาวเมาส์นะคะ เมื่อโผล่มาจาก gravestone จะทำให้ซอมบี้นะคะ damage บวกสองเล่นบวกสอง โอ้โห มันก็โหดใช้ย่อย วางตรงนี้ก่อน ตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ combo กัน ถ้าเล่นดีๆนี่ เราตายได้นะ แต่โชคดีที่เลือดเรา เลือดเรากับเลือดมันอะยังไม่สูงสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อทำร้าย ตัวนี้นะคะ เมื่อมีการ heal นะคะ ตัวนี้จะสร้าง damage ใส่ซอมบี้ฮีโร่ แล้วพื้นตรงนี้นะคะ เมื่อ plant เนี่ยจัดการ แล้ว แล้วพื้นตัวนี้นะคะ เมื่อ plant จัดการซอมบี้โดยที่ plant ตัวนั้นไม่ตายนะคะ มันจะ heal เลือดให้กับ plant hero ค่ะ แล้วถ้าเกิด plant hero เนี่ย ถูก heal ตัวนี้ก็จะสร้าง damage เข้าใจปะ มันก็เลยกลายเป็น combo วน loop กันไป คือตัวนี้ พื้นนี้ ถ้ามี plant อยู่บนพื้นนี้แล้วไม่ตาย แล้วสร้าง damage มันก็จะ heal พอตัวนี้มีการ heal heal plant hero ตัวนี้ก็จะสร้าง damage มันก็เลยวนกันไป จนกระทั่งเลือดมันเต็มอะค่ะ สาม หนึ่ง ปึ๊บ นี่ไง แล้วมันก็จะ heal ไปจนกระทั่งเนี่ยติด meter block ของเราถึงจะโอเค สร้าง random นี่ไหม สร้าง random ไปดีไหม วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน สร้างหนึ่ง damage ใส่ตัวนี้ก่อน ปั๊บ ปึ๊บ สร้างวอลนัทขวางเหรอ โอ้โห น่าโมโหจริง นี่ เฮ้ย เอาไงดี รอบนี้กลัวตายว่ะ เดี๋ยวขอวางตรงนี้ไว้ก่อน แล้วรอบหน้าเดี๋ยวใส่ไอ้นี่ให้ค่ะ ซอมบี้เกตห้าบวกห้าบวกห้า จะได้ปะวะ โอ้โห ทำไมมันโหดจัง ตัวนี้นะคะ Tree Head เนี่ยเมื่อจบ turn นะคะ จะทำลายซอมบี้ที่อยู่สองเลนนะคะ สองเลนนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันอยู่ตรงเลนกลาง มันก็จะทำลายสามเลน ปั๊บ ปั๊บ หนึ่ง โอ้โห overshoot ก่อน เราอาจจะตายได้เลยนะเนี่ย อาจจะตายได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ทำลาย ทำลายตัวนี้ก่อนเลย ทำลายตัวนี้ก่อนเลย โอ้โห มันชอบทำให้เราโมโห โอเค อ่ะตอนนี้ยังไม่เล่นอะไรนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะยังไง ทำลายซอมบี้ที่มี damage สี่ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องเล่นซอมบี้ตอนนี้แหละ สามสาม ระวังนี่ก่อน เราต้องการเปลี่ยนพื้นค่ะ เราต้องการเปลี่ยนพื้นให้เป็นของเรา พื้นให้มันฮิวเลือดไม่ได้ ตัวนี้ก็ตายไป ตัวนี้ทำลายสามก่อน สาม เดี๋ยว overshoot ไปก่อน เออ สาม damage ปึ๊บ ยิงตัวนี้ ปึ๊บ ยิงเข้าไปอีก ปึ๊บ สอง โอเค เลือดเท่ากันแล้วนะ เลือดเท่ากันแล้วนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เลือดเจ็ดนะคะ ดังนั้นถ้าวางไว้ตรงนี้เนี่ย ไอตัวนี้ ตัวนี้ตาย แล้วมันกินเรา เราอ่ะไม่ตาย เราก็จะจัดการห้า แล้วเราก็จะ frenzy เข้าไปที่ War Knight เลย แล้วเราก็น่าจะชนะนะ ถ้าไม่พลิกแผนอะไรนะ โอ๊ยแม่งพื้น ไม่ <laughs> เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดตัวมันเอง โอ้โห ขอให้ได้ ไม่ได้ว่ะ แม่งแพ้ แพ้ทุกคน เล่นใหม่ เอาใหม่ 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 โหดจริงวันนี้โหดจริง เดี๋ยวขอเล่นอีกรอบนึงนะ โอเค อ่า เดี๋ยวเล่นตัวนี้นะคะ Summoning นะคะ สร้าง Random Zombie เอาไว้เล่นนี้ โอ้ยดี ได้ของดี ตัวนี้นะคะ ถ้าตายเนี่ย เราจะเราจะได้ Vengeful Cyborg นะคะ ที่มี damage ห้าเลือดห้า ตัวนี้ถือว่าดีมาก ต่อไปเล่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ย พอทุกๆครั้งที่ start turn ตัวนี้ก็จะ อ่า damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ ตัวนี้นะคะ ทุกครั้งที่ start trick turn นะคะ ตัวนี้ก็จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ย้าย random lane ด้วย แล้วก็มี skill frenzy นะคะ ถ้าฆ่า plant ได้ก็จะยิงเข้า plant hero ต่อ ย้ายจ้า สอง สาม สอง โอเค อ่ะ ตัวนี้ไว้ที่สูงค่ะ เอ่อ ตัวนี้วางไว้ตรงนี้ค่ะ โอเค trick turn ตัวนี้ย้ายเลนไม่ได้แต่ damage ก็บวกบวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ทาง plant ใช้กรอบป้องกันตัวเอง ส่งตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้เมื่อทำถูกทำร้ายแล้ว เมื่อตายแล้วนะคะ ก็จะสร้างสาม damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ค่ะ โอเค ไปฮึบฮึบเลนนี้ตายฮึบตัวนี้ จัดการ ยิงเข้า แต่ยิงไม่เข้า ยิงเข้า plant hero แต่ก็ยิงไม่เข้า <laughs> เอาละต่อไป ต่อไปเดี๋ยวปูพื้นดีกว่า แล้วก็ดึงตัวนี้กลับก่อน ดึงตัวนี้กลับก่อน โอเค รอบหน้าโหดแล้วนะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้เลย อ่ะ ดูทางนู้นจะจัดการยังไง ทำลาย plant ที่มี damage สี่ขึ้นไป ป๊าบ โอเค <laughs> ทำลายแค่ตัวนี้ตัวเดียวเหรอ งั้นเราใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย เก้าเลย เราโหดนะบอกก่อน อ่ะ เราสร้าง เดี๋ยวนะ ไหนๆเขาก็ให้ตัวนี้มาแล้ว เออ ก็เล่นตัวนี้ซะ ปึ๊บ อ่ะ สร้างแผนไว้ตรงนี้ค่ะ มันจะได้ไม่สร้างตัวอะไรโหดๆวางไว้ตรงนี้ อ่ะ รอดูทางนู้นจะเล่นอะไร ตัวนี้นะคะ ถ้าจบ turn แล้วตัวนี้จะทำลาย plant เอ้ย ตัวนี้ถ้า ตัวนี้นะคะ โหดมากนะคะ Three-headed Chomper นะคะ ตัวนี้จบ turn จะทำลายซอมบี้ได้ แต่ว่าเราคิดว่าตัวนี้เนี่ย ยังไม่จบ turn ตัวนี้ก็จะเข้า Plant Hero ไปก่อน เก้า เออ ตัวแรกก็ฆ่าได้แล้วนี่ เรียบร้อย ไอตอนง่ายก็ง่าย ตอนยากก็ยากยาก โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย